สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของเดือนกันยายน 2567 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopayaด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถทัก Line ID มาได้ที่ user Boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่10ถ้วยเลยนะครับเด็กถือถ้วย เป็นไพ่คิงถือดาบแล้วก็เป็นไพ่4ถ้วยเด็กถือไม้นะครับโอเคไพ่ถูกเปิดครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาดูพลังงานของตัวคุณกันบ้างนะครับ ครับโดยภาพรวมนะครับความรักความสัมพันธ์สำหรับตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของความรักที่ยังมีความสุขความสมหวังที่ดีได้มีไพ่10ถ้วยขึ้นมานะครับ10ถ้วยหมายถึงความสุขความสมหวังหรือว่ามีอะไรที่มีความรู้สึกแบบเหมือน fulfill กับความรู้สึกนะครับเต็มที่กับในเรื่องของความสัมพันธ์มีโอกาสที่จะมีในเรื่องของ commitment มีในเรื่องของการที่จะมีในเรื่องของ เขาเรียกว่าเหมือนกับว่าความรักมันลงตัวได้นะครับหรือว่าความรักมัน in love ได้นะครับหรืออะไรประมาณนี้แล้วก็ความรักมันมีอนาคตที่ดีสามารถที่จะพัฒนาและการต่อยอดที่ดีแต่ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเด็กถือถ้วยเด็กถือไม้นะครับเด็กถือไม้คือการมี passion กับในเรื่องของความรู้สึก passion หมายถึงแรงปรารถนาหมายถึงการที่เราจะก้าวไปสู่ความสำเร็จเราก็ต้องใช้ความปรารถนาถูกไหมครับเพราะเรามีแรงปรารถนามากเท่าไหร่มันก็ยิ่งทำให้เราแบบมีความรู้สึกกระตือรือร้นที่อยากจะมีกับในเรื่องของความสัมพันธ์มากขึ้นเท่านั้นเด็กถือถ้วยคือการมองโลกในแง่ดีหรือว่าการที่เราเหมือนกับประคับประคองในเรื่องของความรู้สึกนะครับแล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์อะไรแบบนี้ที่มีการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นมองมุมบวกดีขึ้นมันก็เป็นแรงดึงดูดที่จะทำให้เขากับเรานั้น มีแรงพัฒนาเข้าสู่ โหมดในเรื่องของความสัมพันธ์ที่สามารถปรับและจูนกันได้ดีขึ้นนะครับส่วนไพ่4ถ้วยเนี่ยมันอาจจะเป็น negative เล็กๆมันอาจจะทำให้เราต้องใช้เวลากับการตัดสินใจคิงถือดาบนะครับบางครั้งเนี่ยโอกาสของความสัมพันธ์เนี่ยมันก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับอารมณ์อร่วยกันได้ก็อารมณ์อร่วยกันไปนะครับเพราะบางทีเนี่ยมันอาจจะมีความรู้สึกที่แบบว่าไม่ได้ดั่งใจบ้างมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเราบอกให้เขาไปซ้ายเขาไปขวาบ้างเราบอกให้เขาไปขวาเขาไปซ้ายบ้าง มันดูเหมือนกับว่าไม่ได้เป็นไปตามสิ่งที่เรา control ได้ทั้งหมดแต่อย่างที่บอกไงว่าต้องอลุ่มอล่วยนะครับเราก็ต้องใช้เวลากับการมองนะครับแล้วก็การเข้าใจการพัฒนานั่นคือสิ่งที่สำคัญมันก็จะไปถึงนะจุดปลายทางคือ10ถ้วยนะครับยังไงความรู้สึกความ เขาเรียกว่าไงนะเหมือนกับความหวังดีๆอาจจะกำลังใกล้เข้ามาสู่ตัวคุณแล้วนะครับดังนั้นพยายามเปิดใจยอมรับเนาะแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นทีนี้เรามาดูกันต่อว่าความรักความสัมพันธ์สำหรับตัวคุณจะเป็นอย่างไรกันต่อเนาะ ไพ่ใบแรกนะครับได้เป็นไพ่ Hierophant แล้วก็เป็นไพ่3เหรียญ8ดาบ เด็กถือไม้มานะครับแล้วก็เป็นไพ่ ใบนี้คือ2ไม้ อิทธิพลใต้สำรับไพ่ The Sun โอเค The Sun มาพร้อมกับ10ถ้วยยังไงคุณก็ไปถึงนะจุดมุ่งหมายปลายทางความรักความสัมพันธ์ที่ดีงามได้แน่นอนนะครับเพราะว่าอะไร The Sun เนี่ยเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำหรับ Rider Waite มันหมายถึงการเริ่มต้นแล้วก็ จุดจบที่สวยงาม Happy Ending อ่ะประมาณนั้นส่วน10ถ้วยคือความแบบเบิกบานใจความรู้สึกดีๆแรงรักแรงปรารถนาความรักที่มีต่อกันการเอื้อเฟื้อการเข้าใจการเห็นอกเห็นใจกันนั่นคือสิ่งที่มันสำคัญผมเชื่อว่าชาวกรกฎลัคนากรกฎทำได้แน่นอนเพราะว่าชาวกรกฎเนี่ยเป็นชาวที่อาจจะดูเหมือนกับ ยอมหนักยอมผ่อนหนักผ่อนเบาได้นะครับแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างดูมีการ take care ใส่ใจดูแลคนอื่นเก่งนะครับนะก็เลยเป็นอะไรที่มาที่จะทำให้เหมือนกับว่าหยวนหยวนกันได้แบบอะไรกันได้แบบเนี้ยมันก็จะทำให้สถานการณ์อาจจะดูไม่ได้เลวร้ายไปกว่าที่คิดแต่ว่าชาวกรกฎเนี่ยมีหนึ่งอย่างที่ตรงก็คือความนอยนะครับความรู้สึกแบบผิดหวังการนอยอะไรแบบนี้เพราะว่าชาวกรกฎเนี่ยเวลาให้ใจใครก็ให้ใจที่แบบว่าเยอะแต่ถ้าเกิดแบบมันไม่ถูกตอบรับตอบโจทย์ก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างดูเซนซิทีฟง่ายอ่อนไหวง่ายแล้วก็เป็นคนที่งอนเยอะด้วยนะครับประมาณนั้นมันก็เลยอาจจะทำให้ทุกอย่างมันต้องปรับนิดนึงนะครับจูนกันอีกหน่อยนึงอาจจะทำให้ทุกอย่างมันมีการพัฒนาที่ดีความสำเร็จมันก็จะเข้าใกล้คุณแบบนี้เป็นต้นนะครับโอเคก็โอกาสของความสำเร็จโอกาสของสิ่งที่ดีกำลังจะเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเพราะไพ่บอกว่าเราอาจจะต้องพยายามเปิดใจยอมรับกันนิดนึงจากไพ่ใบนี้คือ3เหรียญ3เหรียญคือการให้โอกาสนะครับส่วนไพ่Hierophant หมายถึงไพ่ของการเรียนรู้การพัฒนาการคิดการตัดสินใจนะครับทำอะไรเนี่ยไม่ควรใช้อารมณ์เป็นตัวตั้งนะครับเพราะถ้าเกิดใช้อารมณ์เป็นตัวตั้งจากสีถ้วยเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันจะไม่ได้ดั่งใจทุกอย่างมันจะไม่เป็นไปตามสิ่งที่คุณปรารถนานะครับมันจะเป็นอะไรที่ดู toxic หน่อยนะครับแต่ถ้าเราเป็นพยายามปล่อยวางแล้วเราพยายามที่จะต้องให้เวลาแล้วก็ ค่อยๆพูดค่อยๆจาอาจจะทำให้ทุกอย่างดูโอเคกว่านี้ดูดีกว่านี้นะครับแล้วก็ไพ่ใบเนี้ย Hierophant เนี่ยเป็นไพ่ของการที่แบบเข้าใจศึกษาเรียนรู้กันเวลาเราศึกษาเราเรียนรู้กันเนี่ยเราจะเห็นข้อดีข้อด้อยของกันและกันมันจะทำให้เราอะแบบ ยอมรับได้ในระดับหนึ่งอะว่าเขาเป็นนิสัยแบบนั้นโอเคฉันก็พยายามที่จะปล่อยวางไปมองข้ามไปบ้างอะไรแบบเนี้ยมันก็จะดีกว่าเราไม่เข้าใจอะไรเราก็จะทำไมเธอทำไม่ได้ทำไมเธอไม่ follow ทำไมเธอไม่ทำตามอะไรแบบเนี้ยเหมือนที่บอกว่าหันซ้ายไปขวาหันขวาไปซ้ายเนี่ยบางทีเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าไม่ได้ดั่งใจแบบเฮ้ยไม่ได้ดั่งใจเลยอะแบบบอกให้ไปซ้ายก็ดันไปขวาบอกให้ไปขวาก็ไปซ้ายเนี่ยมันมีความรู้สึกแบบทำไมต่อต้านทำไมแบบไม่เชื่อฟังทำไมมีตัวเลือกทำไมมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอีโก้อะไรแบบนี้บางครั้งมันก็ทำให้เราแบบติดลบในเรื่องของความรู้สึกหรือว่าไม่พอใจในสิ่งที่เป็นนะครับแล้วก็มีความเป็น negative ตรงที่ทำไมเขาไม่ follow ตามเราเพราะอะไรครับคิงถือดาบขึ้นมาเราก็ไม่ได้ยอมเขาเสมอไปนะแต่เราก็มีเหตุผลอยู่นะครับถ้าเขามีเหตุผลเราก็มีเหตุผลอะไรประมาณนี้เพราะคิงถือดาบอย่างน้อยก็ยังมีความอลุ่มอล่วยยังมีความรู้สึกแบบเปิดใจรับฟังอยู่ถ้าเหตุผลมันฟังขึ้นฉันก็พร้อมที่จะปรับแต่ถ้ามันแบบฟังไม่ขึ้นนะครับอะไรแบบนี้คุณก็ต้องเป็นคนที่จะต้องปรับแทนอะไรประมาณนี้มันก็ยังยืดหยุ่นได้อยู่อะไรประมาณนี้เนาะแต่ช่วงเนี้ยนะครับใครที่มีความรู้สึกแบบไม่ค่อยพอใจหรือสถานการณ์มันดูไม่ค่อยโอเคแสดงว่าคุณอาจจะกำลังมองไม่เห็นหนทางในช่วงจังหวะหนึ่งให้คุณพยายามนิ่งแล้วรอดูสถานการณ์โดยการที่เราต้องฟื้นฟูสภาวะจิตใจของตัวเราเองค่อยๆมองไปที่อนาคตโดยการที่แบบไปทีละก้าวทีละก้าวนะครับ step by step อาจจะทำให้ทุกอย่างดูดีขึ้นดูมีโอกาสที่ดีขึ้นนะครับไพ่ใบนี้มันคือเป็นไพ่ Two of Wands Two of Wands หมายถึงการรอคอยหรือการมองอะไรที่มันต้องเป็นระยะ long term หรือยาวนานเพื่อให้ความสัมพันธ์มันค่อยเป็นค่อยไป บางทีความสัมพันธ์มันไม่ได้แบบ ปุ๊บปั๊บแล้วดีเลยนะมันก็ต้องใช้เวลาบางคนมีความรู้สึกแบบไม่ได้ดั่งใจมันช้านะครับแบบนั้นเป็นต้น ถ้าเราเอาใจไปจดจ่อมันก็จะช้านะครับทุกวินาทีเหมือนเป็นปี <laughs> อะไรประมาณนั้นเนาะก็พอเข้าใจเพราะทุกคนคงผ่านมาหมดแล้วแหละนะครับว่าโอเคสิ่งต่างๆเหล่านั้นมันคือสิ่งที่เราต้องปรับและก็เรียนรู้กันให้มากกว่านี้เพราะว่าหนทางของการที่เราจะเอาชนะใจเขาหรือจะกลับมาเป็นความสุขความหวังกันได้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวคุณเป็นตัวกำหนด นะครับถ้าเราทำได้ทุกอย่างมันก็มีโอกาสสำเร็จแต่ถ้าเราทำไม่ได้นะครับมันก็ไม่ได้จะมีใครมาเชื่อมให้เรากับเขาเนี่ยมาคืนดีกันได้หรือว่าดีได้เหมือนเดิมนอกจากตัวเรากับตัวเขาเท่านั้นน่ะดังนั้นเนี่ยคือสิ่งที่มันยากก็คือตัวเราต้องทำเองแต่ในท้ายที่สุดอะมันมีโอกาสที่คุณจะได้ในเรื่องของ commitment ได้ในเรื่องของความสุขความสมหวังการเติมเต็มทุกอย่างแบบเนี้ยมันยังคงอยู่กับตัวคุณถ้าคุณคิดที่จะทำมันนะครับมันก็จะประสบความสำเร็จได้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ